สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาผสมปุ๋ยพ่นสวนของพี่น้องนะครับ นี่เป็นการ ผสมปุ๋ยคู่หูกับเวิลด์แพลนท์นะครับถังนี้เป็นถัง200 ลิตรนะครับ เราจะใช้ไคโตซาน2ฝาฝาละ100 ซีซี อันนี้จะเป็นเวิลด์แพลนท์นะครับ ใส่เข้าไป10ช้อน10ช้อนประมาณนี้นะครับ10ช้อนต่อถัง200 ลิตรนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะผสมยาฆ่าแมลงด้วยนะครับ ยาฆ่าแมลงปีกแข็งครับ ในปริมาณ10 มิลลิลิตรต่อน้ำ20 ลิตร ใส่ฝาหนึ่ง